อ้าว อัปเดตกันอีกหน่อยนึงนะคะ กับคันซุปตา ตัวนี้ test งัดโหครั้งที่แล้วสะใจมากนะคะ ได้มาแค่ spin ยี่สิบ กับ bait ยี่สิบ นะคะ สุดท้ายอีกแล้วนะคะ เพราะว่ารอบที่แล้วหนูบอกว่ามา หนึ่งร้อยห้าสิบ ใช่ไหมเนี่ยหนูไปปล้นสาขามาได้แค่นี้นะคะ ก็ครั้งที่แล้วหมดไวโคตรนะคะ นี่คันตัวใหม่ของนายยอดกบซุปตานะคะ หรือเรียกว่าคันซุปตาก็ได้นะคะ ง่ายๆ เขามีคลิป test งัดชะโดไซส์ สิบสอง โลอยู่แล้วนะคะ ไปกดดูได้เลยแค่พิมพ์คำซุปคันซุปตาใน YouTube นะคะ โอ้โห รีวิวเพียบนะคะ ยังราคาโปรเดิมนะคะ แค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ อี เอ็ม เอส ครั้งละ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะคะ จัดโปรกันเลย ที่อื่นขายกัน หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ เราก็ยังขายราคาเดิมนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ ของแท้นะคะ สั่งตรงของแท้จากผู้ผลิตนะคะ ไม่มีของก๊อปปี้นะ เพราะว่าตัวนี้ขายกันที่เนื้อแบงค์นะคะ เหนียวและเบานะคะ รีซีทแต่ง เท่ๆ นี่ มีทั้ง bait แล้วก็ spin นะคะ ความยาวเดียว หกฟุตหก สองท่อนนะคะ weight แปดสิบเจ็ด อย่างที่หนูบอกคลิปที่แล้วนะคะ ที่ test งัดให้ดูว่าทำไมเขาถึงทำ weight แปดสิบเจ็ด นะคะ ก็คือมันเหมาะสำหรับตีกบยางบ้านเรานะคะ แต่ตีเหยื่อเล็กได้ไกล แต่ข้อสำคัญคืองัดใหญ่ก็ได้นะคะ ที่เขา test มาก็ระดับ สิบสาม โลนะคะ สบายๆนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่อง weight สายเนี่ยหนูว่าแต่ละยี่ห้อเขาก็คงมีลูกเล่นไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นหนูว่า weight สายเขาจริงๆอ่ะมันคือ สิบ ยี่สิบ แต่ตีเหยื่อเล็กได้ เพราะฉะนั้นก็เท่ากับเราตอบโจทย์ซื้อคันเดียว ไม่ว่าเราตีกบยางเราก็ตีได้ ตีกบกระโดดเราก็ตีได้นะคะ เราจะไปเล่นปลาช่อนเราก็ใช้ได้ เราจะเอาไปเล่นปลาชะโดเราก็ใช้ได้ แถมก็สำคัญคือมันพกพาง่ายนะคะ แล้วก็ดีไซน์สวย ราคาเดิมนะจ๊ะ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ อี เอ็ม เอส หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะคะ สั่งด่วนๆนะคะ มาแค่นี้แหละ อัปเดตกันไวๆนะคะ